กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับ GMM Z SERVICE ครับเคลียร์ทุกคำถามตามทุกคำตอบนะครับแล้วก็พี่เดียวมาแล้ว สวัสดีครับพี่เดียวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เดียว
ทำไม
พี่เดียวเปลี่ยนไปอะ
ทำไม
<laughs> พี่เดียวเปลี่ยนไปวันเนี้ย
เสื้อใหม่
เสื้อใหม่อ๋อ
ไม่ คือ
ฮะ
พอจะมีกำไรบ้าง <laughs> เขาก็เลยทำเสื้อใหม่ให้
<laughs> ว่าพี่ไม่จริงอ่ะแต่สวยนะพี่สีนี้ก็สวยนะ
เออจริงเหรอ เฮ้ยแต่พี่ว่าใส่แล้วมันดูอ้วนๆไงไม่รู้นะ
ไม่นะมันมีแถบมีสองแถบนี่ด้วยสีอย่างนี้ผมว่าสวยดีอ่ะ
จริงเหรอ เหรอ อืม
พี่อ้วนอยู่แล้วพี่อย่ามาโทษเสื้อเลย
มันต้องหา เหตุผลในการที่จะโทษทำให้ชีวิตมันดูดีขึ้นบ้างใช่ไหม
อ๋อเหรอ อ๋อผมล้อเล่น
วันนี้ทำไมดูเสื้อใหม่หรือเปล่าทำไมดูอ้วนๆ
เสื้อใหม่เสื้อใหม่พี่
โอเค
ดูพี่มีกล้ามพี่ไปเล่นกล้ามมาเปล่า
ใช่ไหม โอเคไปเข้าเรื่อง
เล่
<laughs> เข้าเรื่องของเรา
นแน่ๆเล่นแน่ๆ
ไม่ มันอ้วนอ้วนอ้วน
โอเคนะ ได้นะก็คำถามแรกเลยดีกว่านะฮะจากคุณ MJ อัศวทัศนาชื่อเขาเขียนมายากพี่ เขาถามอย่างนี้ครับขอคำแนะนำค่ะคือลองทำการย้ายช่องรายการโดยกด 9944 นะฮะจากช่อง 5 เลขช่อง 307 จะย้ายไปยังเลข 2 ซึ่งแต่เดิมคือช่องวัน เมื่อทำการย้ายเสร็จช่อง 5 หมายเลข 307 เนี่ยไปเลข 2 ก็จริงแต่ช่องวันมันหายไปค่ะอยากขอคำแนะนำนะฮะอยากให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมต้องทำอย่างไรต้อง reset ตั้งค่าใหม่ต้องกลับมาแบบเดิมอีกแล้วอะค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่ ถือว่า ขั้น advance นะ
advance
จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากก็คือ
ฮะ
เทคนิคเหล่านี้เนี่ยในคู่มือ ตอนซื้อกล่องไปเนี่ยจะมีในกล่องอะ
ครับ
ถ้าดูดีๆอ่านดีๆนะส่วนใหญ่คนที่ซื้อกล่องไปไม่ค่อยอ่าน manual ก็คือ
เล่นเลย
ดูเดี๋ยวเราดูแค่ไหนก็ดูแค่นั้นใช่ไหมแต่บางคนจะดู แล้วก็944นี่เป็นรหัสลับสำหรับการตั้งช่องรายการเองนะ
ครับ
บางคนที่บอกว่าช่องรายการนี่หายไปไหนจริงๆแล้วมีผู้รู้นะเขาย้ายช่องเองได้แต่เปิดว่า คุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยย้ายช่องแล้วปรากฏว่าช่องหาย
ช่องวันหาย
คือไปย้ายช่อง 5 ซึ่งตอนนี้ย้ายเลข
มาอยู่ช่อง2แทนช่องวัน
ไปตอนนี้ช่อง 5 อยู่หมายเลขอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
307
307 ใช่ไหมฮะย้าย 307 กลับมาอยู่ช่อง 2 เพื่อจะให้เป็น1เป็น
ครับ
3
ช่อง2 ก็เป็นเลข 5
ช่อง 2เป็น 5 อย่างเงี้ยเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ปรากฏว่าอ้าว
หายช่องวันหาย
มาจริงมาจริง ช่อง 2 มาจากแต่ช่องวันที่อยู่เลข 2 เดิมหายไปนะฮะไปกด
ครับ
delete เข้าสิ
อ๋อถ้าทีนี้มันจะหายไปเลย
นะฮะ หมายความว่าก็คือ ในฟังก์ชันเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเรากดโอเคเนี่ยมันก็จะอยู่เหมือนเดิมช่อง
ฮะ
2 ก็จะเป็นช่อง 3 วันก็จะอยู่จากหมายเลข2ไปเป็นหมายเลข3แทนใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อจะสลับไปนะ
ถ้ากดโอเคนะแต่ถ้ากด
ครับ
delete ปุ๊บมันก็จะหายไปอย่างที่เป็นอยู่
แล้วช่อง3ที่อยู่เดิมแล้วมันจะไปไหนอ่ะ
นะฮะ มันก็ขยับไปเรื่อยๆฮะมันก็เหมือนมีตัวมาแทรกเหมือนเวลาเราเล่น
อ๋อ มันจะล่นไป
Excel ใช่ไหมฮะแทรกเพจอย่างเงี้ยมันก็จะล่นไป
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะอันนี้คือโดยทางเขาเรียกว่า
เทคนิค
ทางเทคนิคปกติก็คือแทรกปุ๊บมันก็จะเลื่อนใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่อันนี้เป็น manual นะย้ำก่อนว่าเป็น
ฮะ
manual นะมันอยู่ชั่วคราวนะครับเพราะว่า default ของมันเมื่อไหร่ที่เราไปกด 9988 ปุ๊บ
<laughs> กลับมาท่าเดิม
ทุกอย่างมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะเราก็ต้องย้ายใหม่เหมือนเดิมนะแล้วที่น้องถามว่าทำยังไงจะกลับมาเหมือนเดิมก็คือแค่กด
ฮะ
9988 ทุกอย่างจะกลับมาช่องวันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ช่องวันจะกลับมาละ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะย้ายอีกทีหนึ่งทำไงอ่ะ
ก็ย้ายเขาก็กด 9944 แล้วก็ย้ายทีละช่องทีละช่องทีละช่องแต่อย่า
แต่อย่า delete
delete
ไม่งั้นช่องวันหาย
ถูกต้อง
อ๋อ
นะฮะแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์สำหรับคนที่อยากจะจัดเรียงช่องเป็น
โอเค ครับ
favorite ของตัวเองใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าปุ่ม
ครับ
favorite ของเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะก็คือแค่กดปุ่มนะครับตามหมวดหมู่เนี่ยแล้วก็จะเป็น
มันมีให้อยู่แล้ว ครับ
shortcut ที่จะไปเจอช่องที่คุณอยากจะเจอแล้ว อย่างช่อง 3579 เดิมที่คนถามถึงว่ามันไปอยู่ที่ไหนมา
ฮะ
ใช่ไหมฮะกดไปที่ favorite หมายเลขหนึ่งในหมวด favorite นะฮะ ในหมวด variety
ครับ
นะฮะหมายเลขหนึ่งในหมวด variety ก็จะเรียงมาเลย 3579
นี่ไงง่ายๆ
ก็เจอแล้ว
เราไม่ต้องไปนั่งเรียง
ไม่ต้องย้ายนะฮะ
เขาทำให้แล้วเนี่ยเอาล่ะ
ใช่แล้วนะครับอันนี้ง่ายนิดเดียว
เคลียร์ไปนะครับต่อไปครับคำถามจากคุณมนทกันพิมพ์นะครับพี่คะคือซื้อกล่อง GMM Z มาแล้วค่ะทำไมช่องแบงช่องแอคช่องกรีนหลายช่องเลยอะค่ะไม่มีสัญญาณก่อนหน้านี้ยังไม่ซื้อก็ไม่มีสัญญาณพอซื้อมานึกว่าจะดูได้แต่ทำไมยังดูไม่ได้เหมือนเดิมล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ความถี่ OTA ที่มีการเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับคือกล่องที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีแล้วกล่องที่ไปอยู่ในร้านเนี่ยอาจจะมีระยะเวลา
ครับ อ๋อ
นะครับฉะนั้นเวอร์ชันในการ OTA ของเขาเนี่ยจึงไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุด
ยังไม่ได้อัพ ยังไม่ได้อัพ
ต้องอัปเกรดในการ OTA นะครับเช็คว่าเวอร์ชันล่าสุดเช็คยังไงนะฮะ
ครับ ใช่ยังไงครับพี่
ก็กดปุ่มเขียวใช่ไหมเปิดหน้าจอแล้วก็กดปุ่มเขียวนะครับ
ปุ่มเขียวปุ่มเขียว ปุ่มเขียวตรงไหนครับพี่วงกลมวงกลมนี้นะฮะ
ปุ่มเขียวเนี่ยใช่
นี่เริ่มรู้แล้ว
ก็เช็คเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับแต่ถ้าหากว่าเวอร์ชันนี้จำไม่ได้เป็นล่าสุดยังไงเอาง่ายๆนิดเดียวนะครับในตอนนี้นะฮะถ้าหากว่า
ครับ
กด 9988 ก่อน
ครับ
9988 ปุ๊บอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรหัส สามัญประจำบ้าน <laughs> รักษาทุกโรค <laughs> หาอะไรไม่เจอกด 9988 ก่อนเขาก็จะ
ครับ
reboot ตัวเองนะครับ reset ตัวเองนะครับเพื่อทำให้ไปสแกนหา
อ่า
OTA ให้เจอ
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่เจอทำแล้วก็ยังไม่เจออันนี้จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าหน้าจานของเราเนี่ยนะครับมันไม่สามารถรองรับความถี่ใหม่ในการ OTA ได้
ครับ
นะครับจำได้ไหมครับจากไอตัว 5 นาฬิกา
สี่สี่
4 นาฬิกาเป็น 7 นาฬิกาใช่ไหมครับก็คือ
ครับ
ตรงนี้
เอ้ยจากเดิมจาก7ป่ะพี่จากเดิมเป็น7แล้วให้หมุนไป4ป่ะครับ
อาจจะได้เป็น 7 แล้วก็เป็น 4 นาฬิกาจาก 7 นาฬิกาเนี่ยตรงนี้หัว
ครับให้หมุนไป4 นาฬิกา
LNB ตรงนี้นะครับ
ครับ
ที่น้องพูดมาเนี่ยน่าจะหมายถึงจาน KU นะครับก็คือจานแบบนี้นะครับก็คืออย่าลืมไปบิด
อ่า
ตัว LNB
ครับ
จาก
7นาฬิกา 4นาฬิกาเออ
เป็น นะฮะ เพื่อทำให้แกนของ LNB เนี่ยสามารถรับความถี่ได้ทั้ง 2 ระบบเพราะว่าความถี่ในวันนี้เนี่ยเดิมทีมันมีแค่แนวนอนอย่างเดียววันนี้มันมีแนวตั้งด้วยเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวรับตัวนี้เนี่ยมันต้องรับทั้งได้แนวตั้งแนวนอนด้วยการเทคนิคบิดง่ายๆครับจาก
ฮะ ครับ อื ม ฮะ
7 นาฬิกาเป็น 4 นาฬิกานะครับ
ครับ
ปัญหาคือใครจะบิด
ช่างครับช่าง
<laughs> เรียกช่างนะฮะเรียกช่าง
อย่าขึ้นไปปีนหลังคาแล้วบิดเองนะ
นะครับ แต่บางคนเขาบอกว่าก็เขาติดอยู่ระเบียงอ่ะเขาเดินไปบิดเองก็ได้ก็บิดก็ได้นะครับแล้วก็ดูหน้าจอนะครับว่าสัญญาณมาหรือยังนะครับ
อ๋อก็ง่ายๆใช่ไหม ง่ายๆอ่ะถ้าบิดได้ก็ลองดูกันละกันนะฮะสายทางบ้านน่าจะทันอยู่นะฮะเวลาเหลืออีก1
ครับ
นาทีสวัสดีครับคุณไฮ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณฮายฮาพพรป่ะฮะ
ใช่ค่ะนครสวรรค์เลยค่ะ
พี่จูแบบนี้เลยนะ มีอะไรจะถามครับเชิญเลยครับ
ค่ะจะถามว่าช่อง WWE อะค่ะต้องซื้อแพ็กเกจไหนถึงจะดูได้อะคะ
อ๋อ คือช่อง WWE นี่เป็นของ CDH นะครับซึ่งมาชั่วคราวในช่วงที่EPL
ครับ
ในช่วงปลายฤดูกาลเนี่ยเขามีเตะเยอะๆแล้วช่องไม่พอก็เลยมาใส่ช่อง
อืม
WWE แต่ตอนนี้เนี่ยมันจบฤดูกาลไปแล้วช่องนี้ก็ไม่มีใน
ครับ อ๋อ
GMM Z ของเราแล้วนะครับ
ครับ มาซื้อที่พี่เป้ครับมาซื้อที่พี่เป้เพิ่ม
อ๋อ โอเคค่ะ
<laughs> ไม่ได้ทางนู้นไม่มีแล้วนะฮะมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ได้โกแพ็กเกจไปนะครับ
ค่ะ
แหม่นะฮะง่ายๆกันแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะเอาละครับเวลาหมดแล้วครับพี่เดียวครับ <laughs> มีอะไรจะปิดท้ายไหมครับ
หมดไววันนี้ใครมาเหรอ
ไม่มี
<laughs> โอเคมานามดไม่ได้มาใช่ไหมน้องซีไม่ได้มาใช่ไหมโอเคไปเราไปกันเถอะ
ไม่มาครับ <laughs> ไปแล้วนะพี่นะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่เดียวครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ